มาทุกคนเราเข้ามาแล้วตอนนี้เราต้องแอบขึ้นไปบนเวทีเนาะเพราะว่า quest มันบอกว่าให้ขึ้นไปบนเวที เราน่าจะต้องไปทำอะไรสักอย่างอะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามุดท่อเข้าไปก่อนเนาะตอนนี้ก็คือ เราได้รหัสมาแล้วเนาะจากที่เราดูสไลด์เมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่า หลังจากที่เราปลดรหัสปุ๊บแล้วเราจะเจออะไรบ้างหลังจากนี้โอเค โอเคออกมาแล้ว save ตรงนี้ได้ไหมอะขอ save ตรงนี้เลยแล้วกัน เผื่อแบบเจออะไรแบบกระทันหันแล้วก็แบบตายแล้วก็ต้องมาเกิดตรงนี้เนาะโอเค เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ในนี้อีกไหมเผื่อแบบ มีอะไรให้เก็บปริศนาอันนู้นอันนี้อีกอะ น่าจะไม่มีแล้วนะทุกคน โอเคเข้าไปเลย ฉันป้อนรหัสที่ฉันเห็นบนสไลด์ โอเคสำรวจเวทีไปแล้วนะทุกคนเข้าไป <laughs> ไม่อยากไปเลยอะ มีของตรงนู้น เดี๋ยวเราขอดูรอบๆหน่อยแล้วกัน มีปืนใหญ่อะวะ มีปืนใหญ่มีแท่นอันนี้แต่เพลงมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะ เพลงมาดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปไงไม่รู้อะรู้สึกตื่นเต้นจังเลย โอเคเก็บโซ่เลยแล้วกันน่าจะไม่มีอะไรแล้วเอ้ยมีตังค์อยู่ด้านบนค่อยเก็บแล้วกัน โอเคเอาโซ่ หุย อ่าน หนีเต็นท์หนีออกจากเต็นท์เหรอ อ่าเจอแล้วเจอแล้วอย่านะ แปลว่าฉันต้องสู้กับแกใช่ไหมไอ้เจ้าตัวตลก ไหน โอ้ย เอาเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนวู้ อู้อู้ไฟดับมันต้องอยู่ตรงนี้เออเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยโคตรมืดเลยอู้เดี๋ยวดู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 อย่ามานะอย่ามานะ อ๋อเดี๋ยวแล้วเราจะต้องทำยังไงทีเนี้ยมองไม่เห็นมันขนาดเนี้ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อน ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออมองไม่เห็นมืดโอ้โหโอ้โอ้โอ้ตามหลังมาขนาดนี้ไม่ไม่ไม่มีสนใจเรา อ่ามันมองไม่เห็นอ่ะอุ้ย ไหนเอ้ยมีรถ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งสิ ต้องทำยังไงอุ้ยมันมีอันนี้ว่ะหรือว่าต้องลากอันมันมีหนามหนาม ลากเข้ามาในนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอาปิดสิปิดปิดปิด เออไม่ทันเออ ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่ รอบใหม่อุ้ยมันอันนี้มันปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน แป๊บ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 อู้อู้ติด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 เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดโอ้ยไฟดับเออเออ นั่นนั่นนั่นเห็นตามันเห็นตามันเห็นเห็นเหลืองๆมันอยู่ตรงนั้นอ้าวแล้ว อย่าเดินติดนะอย่าเดินติดนะขอร้องอย่าเดินติด อยู่ไหนวะโอ้ โหเฉียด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 หน้าเฉียดหน้าโอ้โห อืม แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ไหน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 โอ้โหโอ้ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะแกขี้โกงเกินไปปะอ่ะไฟมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน รอมันมาในนี้ใช่ไหม เข้ามาเลยเข้ามา come on come on เข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ปิดถูกไหม ปิดไหม อุ้ย ปิดได้แล้ว แล้วไงต่อ อุ้ย อุ้ย อ่าแน่ ออกไม่ได้ละสิแก แม่แน่ มันนี่ทำอะไรฉันไม่ได้ละสิ <laughs> ชนะ ชนะแกละอย่า บอกเลย อุ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น อันนี้แล้วไงต่อ นี่ ตายซะ นี่ เรากลับมาที่นอนอะ กลับมาที่เดิม โอเค อ่ะ หนีออกจากเต็นท์ได้แล้ว แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เข้าถึงชิงช้าสวรรค์ แล้วไงต่ออะ แล้วไงต่อทุกคน คือต้องออกไปอีกเหรอ เออ แล้วมันจะไม่อยู่นั่นใช่ไหมอ่ะ มันจะไม่ดักเราใช่ไหม อืม อืม แล้วไงต่อล่ะ ต้องไปไหนอ่ะ ไปตรงชิงช้าสวรรค์ อ่ะ ตรงประตูใช่ไหม ต้องไปตรงชิงช้าสวรรค์ อ่ะฮะ นี่ แล้วไงต่อ มาแล้ว มาแล้ว รั้วมีความทนทานสูง มาแล้ว แล้วไงต่อ เอาโซ่ดึงเหรอ อ๋อ เอาโซ่ เอ้ย จริงด้วย เอาโซ่ดึง เอ้า แล้วนาฬิกาไว้ทำอะไรอะ โซ่ดึงแล้วไงต่อ โซ่มันมาตรงนี้ โซ่มานี่ อย่า เอาต่อกับอันนี้เหรอ เออจริงว่ะ เออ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  ใช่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  วิ ทำไมคลิปนี้รู้สึกว่าเร็วจังเลย นี่หรือเปล่า เอาโซ่ ฉันคิดว่ามีบางสิ่งต้องปลูก อ่า นี่หรือเปล่า เออ เล่นมาเกือบชั่วโมงกว่า โห ไม่ได้เกือบชั่วโมงสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วที่เล่นอ่ะ เข้าถึงชิงช้าสวรรค์ อืม มันจะไม่ตามมาทีหลังใช่ไหม ก็คือเราฆ่ามันแล้วใช่ปะ เราฆ่านางแล้วใช่ไหม เออ เรา เราฆ่ามันแล้วใช่ไหม ขึ้นไป ต้องขึ้นไปใช่ไหม ขึ้นไปแล้วไงต่อ อืม อ๋อ แล้วไป มันมีอะไรให้ทำอีก ขึ้นเหรอ โดดได้ไหม ไม่ได้แฮะ ต้องทำยังไง ต้องดูคำใบ้ไหม ต้องดูคำใบ้ไหม เอ๊ะ มีตัวตลกนี้นี่นี่ แต่ว่าเราเก็บตัวตลกไม่ครบอะ ไม่รู้มันซ่อนอยู่ไหนบ้าง เพราะว่าเห็น อีตัวตลกมันมาบ่อยมากเลย ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ แล้วไงต่ออ่ะ เปิดไปตรงชิงช้าสวรรค์แล้วแล้วไงต่อ ก็เข้าไปแล้วอ่ะ ไม่ชนะหรอ หรือว่าเรา หรือว่าเราต้องสู้กับมันอีกรอบนึง อืม ไงต่ออ่ะ ไม่ชนะหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เราขออนุญาตดูคำใบ้ก่อนเนาะ ใช้สายไฟเพื่อตรวจจับลำดับของการใช้ประโยชน์จากชิงช้าสวรรค์ สายไฟนี่เหรอ เออ นี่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 สายไฟตรงนี้ มันมีรหัสน่ะ คือเราต้องใส่รหัสปะ ใช่ไหม โอ้ มันต้องเรียงลำดับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน ไปดูนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ อืม มันมีตัวเลขอยู่ตรงอันนี้เนาะ ที่ว่าเราเห็นตอนแรกๆเลย มันจะมีตัวเลขเนาะ อ่า แป๊บหนึ่งนะ อันนี้สีอะไร สีเหลืองใช่ปะ สีเหลืองต้อง สีเหลืองเลขสอง อ่ะ สีเหลืองเลขสองนะ สีเหลืองเลขสอง เดี๋ยวไปดูอันอื่นก่อน สีเหลืองเลขสอง อันนี้สีแดง สีแดงเลขสาม สีแดงเลขสาม เหลืองสอง แดงสาม เหลืองสอง แดงสามนะ สีม่วงเลขหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปเลย ไปเปิดกัน แดง เอ้ย ไม่ใช่ ม่วงหนึ่ง ม่วงหนึ่ง เหลืองสอง แดงสาม โอเค สีแดงเลขสาม สีม่วงเลขหนึ่ง อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ โอเค มา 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 มาเปิด มาเปิดปุ๊บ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  อันนี้สีม่วงเลขหนึ่ง กด อ่า สีเหลืองเลขสอง อ่านคันโยกสอง สีแดงสาม อึ๊บ อุ้ย ได้แล้ว อ่า หมุนลงมาแล้ว หมุนลงมาแล้ว โอเค เออ จะได้ออกจากที่นี่แล้ว จะได้ออกจากที่นี่แล้วทุกคน เฮ้ย เล่นมาชั่วโมงกว่าๆ โอเค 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 ขึ้นไป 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 อึ๊บ อ่า ขึ้นไปแล้ว เอา ไม่มีคนกดขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เราก็จัดการเจ้าตัวตลกได้แล้วนะคะทุกคน คือเกมนี้บอกเลยว่าสนุกนะ ตื่นเต้นมากเลยล่ะ เล่นมาเกือบชั่วโมงกว่าๆ บางทีปริศนาก็ยากมากเลยนะ จริงๆ อ่า แล้วเรา แล้วเราก็มาขึ้นชิงช้าสวรรค์เนาะ เราขึ้นไปไหนอะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปปุ๊บเจอมันยืนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ สูงอยู่นะเนี่ย มองไม่เห็นด้านล่างแล้ว อุ้ย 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 ตกใจ ตกใจ ตกใจเสียงเดิน อืม อ้าว โอ้ จริงๆนะ เป็น เป็นคนกลัวความสูงมากเลยนะ ดีนะที่มันมีหมอกแบบเนี้ย อือ อ้าว หยุดแล้ว ใช้ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์เพื่อขึ้น หนีการนอนหลับ อ้าว ตอนนี้เราหลับอยู่เหรอ อ้าว แล้วเราจะไปไหน อุ้ย เอ้า อยู่ดีๆมีทางว่ะ เอ้า คือตอนนี้เราหลับใช่ปะ เดินไปตามทางใช่ไหม อ๋อ ที่ว่าเป็นอาวุธทางจิตวิทยาก็คือเหมือนแบบทหารแบบทำ เขาเรียกว่านะ แบบฉีดเป็นสารเคมีเข้าตัวเด็กหรือเปล่า ทำแบบเป็นอาวุธทำให้เด็กฝันร้ายหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นเหมือนแบบการทำให้แบบเด็กฝันร้าย แบบฝันถึงสิ่งที่ตัวเองกลัวอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เออ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ โอเค เข้าไปแล้ว เอากลับมาที่ห้องนอน กลับมาที่ห้องนอนอะ โอ้โห โปสเตอร์คือแบบมีแต่เรื่องผีเรื่องสางแฮะ โอเค แล้วไงต่อ เข้ามาห้องนอนแล้ว อ๋อ หลบใต้เตียงเหมือนเดิม กลับมาห้องนอนแล้ว นาฬิกา เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรนาฬิกา ไว้ตั้งหัวที่นอนปะ มีบางสิ่งบางอย่างที่หายไป อ่า แน่นอน กึ๊บ โอเค หลับฝันดีนะ เฮ้ย เหนื่อย เอาจริงๆนะ ถ้าตื่นมาแล้วยังยังอยู่ที่เดิมนี่คือพีคมากเลยนะ โอเค นอนหลับตาซะเจ้าเด็กน้อย โอเค เอา เงียบ เฮ้ย เสียงนาฬิกา ไม่ได้ยินเสียงนก เฮ้ย ไปดิ มีเสียงนก เห็นท้องฟ้าแล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปแล้ว แปลว่าเราตื่นแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย จบสักที โอเค เราก็เล่นจบแล้วนะคะทุกคน โอ้ ชั่วโมง จะพูดยังไงดี ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง เอาจริงๆนะ เพราะว่าไขปริศนาเนาะ แล้วก็เอาไปตัดแบบเป็นแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ดูเนาะ โอเค ก็เกมนี้อารมณ์เหมือนแบบประมาณว่า เหมือนทหารอะใช้อาวุธทางจิตวิทยาเนาะ เหมือนแบบ เป็นเครื่องมือที่ทำให้เด็กฝันร้ายเนาะ ฝันแบบในสิ่งที่ตัวเองกลัวอะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากที่แบบปริศนาบนสไลด์อะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกไอหน่อยนะ โอเค ก็เกมนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน อ่า สบายแล้วจบไปแล้วหนึ่งเกม โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ก็เกมนี้บอกเลยนะว่าเป็นเกมที่ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะสำหรับ คนที่อยากซื้อมาเล่นเนาะ โอเค ก็เกมนี้อ่ะปริศนาคือบางอันยากมาก บอกเลยจริงๆยาก แล้วก็ สนุกนะ ลุ้นระทึกมากเลยกับไอ้ตัวตลกอ่ะ อันนี้ขนาดระดับง่ายนะ ยังรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้เลย ถ้าระดับยากอ่ะจะขนาดไหน เอาทุกคนลองคิดดู โอเค ก็สำหรับที่นี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ